ช่วยกันดูไฟ สเกลของจารึกก่อนนะคะ ความหนา น้อยกว่า พูดถึง เชตวนา ลัย ซึ่งเป็นวังเก่า วงเล็บไม่รู้ใครสร้าง เชตวนาลัยถูกกลปนาให้เป็นเชตวนาราม ซึ่งถ้าเชตวันตัวเนี้ย มันไปอยู่ในรพ3ต้องตีความว่ารพ3เนี่ย เอาไปมาก็สรรพสิทธิ์อีกเหรอ พวกเราเนี่ยจะดูยาก ขนาดอาจารย์พงษ์เกษมเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย แกยังไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าไอ้นี่เก่ากว่าอันโน้นอันโน้นเก่ากว่าอันนี้แกต้องไปศึกษาอักขระวิธี อันไหนมีบาลีอันไหนสันสกฤต อันไหนมีขอม อันไหนยังไง ตอนนี้ให้ทุกท่านดูหินทรายก่อนแล้วกัน นี่คือหินทรายสีเหลือง
ความละเอียด
เนื้อเป็นแบบนี้ แล้วไม้กับเมื่อวานที่ไปดูธงสัจจะ ธงสัจจะได้จากศรีบัวบาน หลักนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์นักธรณีวิทยาชอบ เพราะระบุเหตุการณ์แผ่นดินไหว นี่คือจารึกที่ระบุแผ่นดินไหวหลักเก่าที่สุด ในประเทศไทย
ไปใช้
ทีนี้ต่อไปให้ จะส่งไมค์ให้อาจารย์พงษ์เกษมเนาะ อ่ะอาจารย์อธิบายสด
พอสามที่เรา พูดกันถึงเมื่อเช้าเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเนี่ยมันลบเลือนไปจนหมดแล้วเนี่ย บางตัวที่มาก่อนอ่านเห็นเนี่ยอย่างเช่นว่าชื่อท่านเนี่ย มันก็ไปตันเอาตรงนี้หมดหินแล้ว มันไม่รู้จะอ่านไปได้ยังไงแล้วแต่เรารู้ว่า ท่านชื่อเนี่ยครึ่งเดียวอีกครึ่งไม่เห็นแล้วมันไปหมดแล้ว แล้วเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้มันจะอ่านได้ชัดมาก
เสียงอาจารย์ไม่เข้าใหม่
แต่ตีมันการเวลาเนี่ยมัน10 กว่าปีเนี่ยมันก็ กร่อนไปหมดแล้ว แต่ว่าผมทำรับวิ่งไว้แล้วอ่ะก็ต้องไปดูจากรับวิ่งนะฮะ เนี่ยก็จะเห็นว่า มันอ่านยากนะกว่าจะแคะออกมาได้แต่ละตัวละตัวเนี่ยมันต้องใช้เวลา ไอ้ที่ผมอ่านเนี่ยผมอ่านมาหลายปีนะ แล้วผมก็ค่อยจดไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวมาเนี่ย แล้วก็ดูด้านข้างเนี่ย มันยิ่งเละอะไรเนี่ย ใช่ไหมมันยิ่งไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ยใครอยากจะทำบุญอะไรก็มาเขียนเอาไว้
เนี่ยมหาวันอย่างเงี้ย
นะ
ใช่ไหม
ใครอยากทำอะไรก็ไปเขียนเอาไว้
คำว่ามหาวันอยู่ตรงนี้
นี่เนี่ยวันนะโอ้วันนะ
ไม่อ๋อ
สุดท้ายเลย
มหาวันนะ
พระอาจารย์มีแสง
นี่เนี่ยมหาวันหายไปหมดแล้วเนี่ย
เออนั่นสำเนาบ่มีเลย
มีตั้งแต่ต้องไปเอาสำเนามาอ่านมันจะอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยยังเห็นเป็นวงแหวนอยู่เนี่ย
เชตวนาราม
วัน
แต่เราไม่รู้ว่านอสองตัวหายไหนแล้ว
เชตวัน
มันก่อนเมื่อก่อนผมมามันยังพอเห็นเงา
ตะจุมหาสวัสดิ์กับตะจุ
เนี่ยมันจะหายไปตรงนี้
อระ หะทีปณีใครเป็นคนเชิญใคร
เนี่ย อาหารจะไม่ได้อยู่นี่
มหาสวัสดิ์เป็นคนเชิญคนนิมนต์
มาสวัสดิ์เชิญอาทิปนีแต่ที่ปนีอยู่นี่
อรหัตติปณีมีศิษย์มาจากเชตวัน
ครับมาเนี่ย น่าจะเนี่ยตรงเชตวันมันจะอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
แต่มันหายไปแล้ว เมื่อก่อนมันมีลางๆอยู่แล้วมันกร่อนไปหมดแล้ว ก็จะเห็นตัวขึ้นมาเนี่ย ถึงอ่านได้แล้วมันก็ไม่ได้ความไงมันหายไปอย่างคนที่ให้เงินไปเท่านี้ อยู่ๆก็โผล่มา50อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าใครให้มันแตกไปอย่างนี้หมดแล้ว มันหมดไปแล้ว แล้วข้างๆนี้บางทีเนี่ยมันมีตัวแต่เราก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกแล้วมันจางไปหมดแล้วอ่ะ
คณะสถาน
เราก็ไม่รู้จะอ่านยังไงเหมือนกันเราก็อ่านเฉพาะที่เราเห็น
คุณกมลรบกวน
อย่างนี้ฮะ เนี่ยทำง่ายๆดูแล้วมันธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยฮะ
4 กับ 5 เป็นศาสนจักร
นี่เป็นของพวกหินยานแต่ถ้าไปดูของพวก อาณาจักรเนี่ยจะมโหฬารอย่างนั้นเลย
อืม
เพราะตัวหนังสือก็จะเรียบร้อยเป็นระเบียบแกะลึก แกะไปลึกไอ้นี่ก็แกะตื้นๆแกะง่ายๆเนี่ยสมกับเป็นมหาหินยาน
เอ๊ะที่จริง
ในประกาศตัวเลยว่าเป็นหินยานแต่นั่นนะมหายานนะชัด
อาจารย์ครับคำว่าหินยาเนี่ยมันน่าจะเป็นประเภทว่าเข้มแข็งทำอะไรก็
อาณาจักร ใช่ใช่มันเป็น
เออมัน
สงเก่าสงของยุคเก่า
ครับ มันน่าจะทำอะไรนะมัน
ครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นคล้ายๆสงยุคใหม่อ่ะผสมเข้าไปแล้วผสมความเชื่อทางขอมอะไรเข้าไปเยอะแล้ว
ความยิ่งใหญ่
อ่า
เออ
ต้องการความยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยเลอะเทอะอย่างเงี้ย
นั่นคำว่าหินยาเนี่ยต้องหมายความว่า
เวลาเขียนก็เขียนเรื่องศาสนา
พวกนี้เคร่งมากใช่ไหม
นี่ก็ศาสนาเหมือนกัน
เออ
บริจาคก็นั่นบริจาคไอ้นี่นี่ก็เหมือนกันบริจาคก็นั่นบริจาคนี่เหมือนกันแต่พวกนี้ไม่ได้ใครได้ต้องเขียนว่าข้าเป็นใครข้าอะไรอย่างเงี้ยต้องใหญ่ ฮะนี่อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เขียนเลยว่าทำบุญที่เราพูดไปช้านี่คือหลังเนี้ย ทำบุญอะไรไว้มั่งก็ไม่พูดเลยเรื่องการเมืองไม่พูดเลย ก็จะพูดแต่ว่าฉันบริจาคอะไรไว้เนี่ย
เงินนี่ไม่ใช่ละ
มันเป็นเงินนะฮะแต่ว่ามันแบบทิงเกล
แขกมันมายุโทเปีย
มัน สมมติว่า
มันจะหนักเท่าไหร่
เงินเป็นบาทใช่ไหม
เออเออ
ที่ว่า400
อาจจะหนัก15 กรัมหรือไม่
เออ
เออเอออ๋อเป็นน้ำหนักนี่นะ
15 กรัมก็ได้แต่เขาเรี
ร้อยเออน้ำหนัก
ยกว่าทิงเกลไงทิงเกลในภาษามอญแปลว่าบาท
อ๋อครับ อ๋อ
แปลเป็นไทยแปลว่าบาท
ครับ
อย่างสมัยนี้เขาพูดกันเนี่ยอย่างมัวทิงเกลนี่ก็1
จะไม่รู้น้ำมันใต้
บาท
ผมก็นึกว่าเขาเอาทองมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คงจะอย่างนั้นนะครับคงอย่างนั้นอ่ะแต่ว่ามันเป็นน้ำหนักเท่าไหร่เราไม่รู้
คงจะอย่างนั้นนะเนาะ เออเออเออใช่
ครับ
เพราะอย่างนี้มันบาทหนึ่งคือ400
ไม่กันเจดีย์ก็มี เพราะว่าเขาเขียนว่าฉากอายุอะไร
ค่ะ องค์นี้ยังหน้า primitive หน้ามนมน แล้วก็ยังมีฮาโลแผ่นประภามณฑลที่จะ ช่วงหนึ่งทางพิพิธภัณฑ์กีเม่เขาจะต้องจัดแสดงนิทรรศการพิเศษเรื่องศิลปะทวารวดี เอาองค์ไหนไปก็ได้ except
องค์นี้ไม่ให้ไป
<laughs> องค์นี้เนี่ย
อืมสมบูรณ์
คุณลุงอินสนวงสามซึ่งเป็นประติมากรเนี่ย เห็นปั๊บโอ้ย หนูเพชรลุงทนไม่ไหวแล้ว ขับรถไปหาซื้อดินกัน มันมือ
ก็คุ้นสน
ลุงจะปั้นแล้วคือพลังอาร์ติสมาแล้ว แกบอกอะไรเนี่ยมันจะสาแก่ใจแกบอกคิ้วเป็นคิ้วตาเป็นตาปากเป็นปากขอโทษนะคะว่า แค่คุณกรีดตานิดเดียวอะให้มีเล่าเต็งอันนี้จะกรีดกี่ชั้นน่ะแค่คุณขีดหนวดมัดสุนิดนึงนี่คุณ เขาเรียกว่าความงามแบบ horizontal linear เส้นตามขวางความงามแบบเส้นตามขวาง อันนี้คืออัตลักษณ์หริภุญชัยเลยนะ ไม่ใช่ทวารวดีนะอัตลักษณ์หริภุญชัยก็คือขีดกรอบหน้าผากกระบังหน้าขีดขีด
มีหนวด
ดูใต้คิ้วสิ คุณจะขีดกี่เส้น หนวด แล้วก็หัวโป่งออก อันนี้หล่อแบบบล็อกแม่พิมพ์นะ คมกริบแบบนี้แล้วก็ เม็ดพระศพก็เอามาปักปักปักต่างหากด้วยนะ คิดดูว่าขณะที่หัวยังเปียกๆหมาดๆแล้วก็เอาไอ้เกลียวหอยเนี่ยมาปักปักปักให้ชี้ทุกที่ทุกทาง กำหนดพุทธศตวรรษ 17-18 คือหริภุญชัยปลาย
ปลาย
เห็นความแตกต่างจากหินชนวนดำไหมคะหน้ามน อาจารย์เพนถึงได้พูดว่า620 ปีหริภุญชัยคุณอย่ามาตีขลุ่มว่ามีพระรอดรูปแบบเดียวจบ พระรอดก็คือเจเนเรชัน2ไม่กล่าวถึงพระนางจาม พระรอดก็คืออิทธิพลพุกามมาแล้วนะคะ นี่ก็คือดินเผาเนื้อแกร่งหริภุญชัยเนี่ยเขาเรียกสีเบญจรงค์นะ สีส้มฟักทองเป็นแบบนี้ อันนี้ สีเทาแร่ไมก้า แล้วก็จะมีสีเหลืองดอกพิกุล
สงครามโลกครั้งที่สอง
แม่น้ำกวงให้ดินแดงดินโป่งแดงเอามาทำสลิป แม่น้ำทาเป็นสาขาหนึ่งของขุนตาลแจ้ห่มให้ดินขาวเกาลีน และเมื่อสามแม่น้ำมาตะพักเดลต้าแถวตรงบ้านพ่อเลี้ยงแดงซื้อที่ริมปิงขัวศรีวิชัย ตรงนั้นคือทำเลทอง ใต้ลงไปตรงป่าซาง เนื้อดินไม่โอเคเนื้อหยาบขึ้นไปเวียงกุมกามสารพีเนื้อแย่ ต้องตรงนี้เท่านั้นจากสีย้อยถึงริมปิงโอลี่ ทำให้ดินลำพูนสวยที่สุด ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บถ้าเผาตรงนี้ก็จะได้เนื้อสีเหลืองดอกพิกุลก็จะได้ส้มฟักทองแจ๊ดขึ้นมา ซึ่งดินด่านเกวียนไม่มีดินเกาะยอไม่มี หลายหลายองค์นี่เราไม่รู้ที่มาแต่องค์สุดสวยนั่นน่ะมหาวัน เสียครูบาออสคุยบอกว่าให้ดร.เพนขยาย ว่าเจอคำว่าตะจุ มหาเถระ
นี่ไง เอย ยมุ
ใส่ไม้นิดนึง
เนี่ยขึ้นจารึกก็จะเหมือนเดิมฮะสองขีดแล้วก็มีวงกลม
อังขั้น
แล้วก็อีกสองขีดอังขั้นที่เขาเรียกอังขั้นนะแบบเมื่อก่อนเขาไม่เรียกอังขั้นหรอกเรียกชุนะ เอยเนี่ยก็ฉันน่ะ เอยเนี่ยจะไม่ยอสองตัวด้วยเห็นไหม คือว่าเป็นแบบหริภุญชัยจะต้องมียอสองตัวเอยเยโมะแปลว่าฉันชื่อ เนี่ยแต่ชุตอชอสระอูนั่นแต่ชุ แล้วก็ หะมาเนี่ยก็คือมหาแล้วก็เขียนสลับกัน หะมาหอมอสระอาหมาเนี่ยแต่ว่าที่อ่านว่ามหาเถระเนี่ยมันขาดไป มหาเถระ ตรงเนี้ยมันควรจะเป็นคำว่าหรินะ เพราะว่าตอบความตอบอันนี้มันเป็นปุญเชยยะ
เชยะ
เชยยะยอสองตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสันนิษฐานว่า ไอ้ตรงเนี้ยจะโดนกระเทาะทิ้งไป เพราะว่ามันมีการขัดแย้งกันระหว่างสายวะกับไวษณพ ไอ้สายวะมันไม่ต้องการให้เมืองนี้ชื่อหริภุญชัย มันก็เลยกระเทาะทิ้งไปอย่างเมื่อกี้ไอ้ดอนแก้วที่มีรูตรงกลางอ่ะก็โดนกระเทาะทิ้งเหมือนกัน เนี่ยคุณเชยยะเนี่ย
นคระ
แล้วก็ นัคระเนี่ยแล้วก็ นคร เนี่ยนครหริภุญชัยยะมหานคร
มหานคร
มหาเลย
นะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่มหานี่ถูละมอนี่ไงมอมันขีดเฉียง มหานี่ก็เหมือนกัน มมหานครนครเหมือนกัน เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกท่านทุกหลัก โดนกระเทาะหริทิ้งหมด ตอนนี้ผมมาทำใหม่ๆผมสงสัยแล้วคำว่าหริไปไหนหมดวะเนี่ย หาที่ไหนก็ไม่เจอ ปรากฏว่ามันเป็นอย่างที่ว่าโดนกระเทาะทิ้งหมด
อาณาจักรหรือศาสนจักร
อันนี้ศาสนาจักร ตะชูคนนี้แกเป็น ผู้ศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยบริจาคเนี่ย ต้นมะพร้าวอะไรเนี่ย
แล้วที่
พยา บริจาค อะไรไว้เต็มไปหมดเลยเนี่ยเป็นของเนี่ยศาสนาทั้งนั้นนะ
เพีย
อยู่ข้างบนนี้
กรพ3เหมือนกันเขียนที่สัน
เพีย ครุวิศวะคือหมายความว่าวัดเนี่ยแต่เดิมชื่อว่าวัดครุวิศวะ
อาจารย์ระวังครับ
มันเป็นภาษาไทย มันปรากฏอยู่ในทั่ว สงครามระหว่าง พญามังรายยึดยี่บา แล้วก็พูดว่าบริเวณนี้คือแสนข้าวห่อ แต่ที่อาจารย์อ่านนี่คือภาษามอญมันคือชื่อเดิมก่อนจะเรียกแสนข้าวห่อเรียกอีกครั้งที่อาจารย์ใช้ชื่อว่าอะไร
เรียกว่าเพียครุวิศวะเพียแปลว่าวัด
เพีย เหมือนคำว่าวัดเกาะกลางเพียกอโต้นะ
ว่า
เพียแล้วอะไรต่อครุ
ครุวิศวะ
ที่แปลว่าหนัก
ครุก็คือครู
ครูวิศวะ
ก็เป็นครูช่าง
ผู้สร้าง
โรงเรียนเนี่ยน่าจะเป็นโรงเรียนสำหรับช่าง
เพียครุวิศวะ
สอน
มา
อ๋อ
วิชาทำช่างต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
แอบอยู่ที่สันนี้
วิทยาลัยเทคนิคเหมือนเรา
เทคนิคลำพูน
เทคนิคเหมือน
<laughs> เทคนิคหริภุญชัย
เราอย่าวนกันนะเพราะว่าแสนข้าวห่อเป็นคำภาษาไทย
วัดอะไร เออ
วัดสลา
มันไม่ใช่คำภาษามอญ
รวมสลาวัดนี้ประมาณนี้
ว่า มันมีแผนกหนึ่งทำไอ้นี่มีแผนกหนึ่งทำอย่างเงี้ย
เหมือนวัดรวมชาติ
โรงเรียนช่าง
ลงช่างเหมือนกับสมัยเนี้ยเพาะช่าง
วัดช่าง หอช่าง
ชื่อคุณเพนชื่อมันมีความหมายแสนข้าวห่อเนี่ย
เพี ยครุวิศวะ
มันมีความเป็นมาไหมว่าชื่อแสนข้าวห่อเนี่ยที่นี่
วิศวะประจำ
จะเป็น
กำลั
วิศวะเป็น
งตามอยู่มันมีเปลือกเต้าเปลือกข้าวมีเกี่ยวกับข้าวเยอะมาก
เออเออ
เปิดเข้าวัดเปิดเต้า
เปลือกข้าวเปลือกเต้าแสนข้าวห่อ
แสงเข้า
แล้วข้อสำคัญคือตอนใส่เมล็ดข้าวเผาไฟเป็น400กว่าใบ
อ๋อ
ปี 2544 ตอนที่คุณเพนท้องช่วงนั้นจะคลอดน้องปันปันยุคพี่ไก่บุษกร
บริเวณนี้นะครับ
ขุดเจอหม้อ ไห ตรงจุดสระน้ำเสาธง
มันจะเป็นที่
เตรียมเสบียงไหม
เตรียมเสบียงไหมก็เอาไว้ทำศึก
และคิดดูนะ พระธาตุหริภุญชัยจะต้องมีวัดบริวาร8ทิศ แต่ถูกทำลาย2ทิศถูกต้องไหมพ่อครู ทุกวันนี้เราเหลือทิศเหนือคือช้างสี ทิศใต้คือ สุพรรณรังสี เราไม่พูดถึงสี่มุมเมืองนะเราเอาวัดบริวารเอาพระธาตุนี่นะคะ
สี่มุมวัดพระธาตุ
แล้วก็ ช้างร้องช้างรองเนี่ย คือออกเฉียงเหนือ
อ่า
ธงสัจจะออกเฉียงใต้
อ่า
ชัยมงคลตกเฉียงใต้
อ่า
มันยัง
ศรีบุญเรือง
มีสิ่งที่น่าสนใจในนี้อีกเยอะเลย
ตกเฉียงเหนือ
ตรงนี้
เราถูกทำลายสองวัดคือแสนข้าวหอกกับไอ้ตรงสรรพากรชื่อเปลือกอะไร
เปลือกข้าว
เปลือกข้าว ตอนนี้วัดพระธาตุหริภุญชัยมีวัดบริวารแค่
ตรงนี้บางที มันสืบไปได้ถึงตามธรณีถึงวิจัยนู่นน่ะ
6เราถูกทำลายตกกับออก เสียงเลยค่ะ